Audio Jungle.
ครับท่านผอผู้สื่อข่าว พิเศษวันนี้นะครับก็คืออยากทราบข้อเท็จจริงที่ประชาชนในตำบลบ้านพรุ มารับฟังของผอในการที่เข้ามาตกปลาในการสร้างกติกาครับผม
ครับก็ เรียนในส่วนของ ผู้สื่อข่าว นะครับ แล้วก็ภาคพี่น้องประชาชน ชาวบ้านพลุทุกท่านนะครับ ผมนายพันภพ บุญเสียมผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงที่มีประเด็นเรื่องของ การตกปลาในบริเวณสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวนะครับ ก็ขอนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าเบื้องต้นก่อนนะครับว่าสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวเนี่ย ประกอบไปด้วยเนื้อที่เจ็ดสิบเก้าไร่ด้วยกัน ทั้งในส่วนสนามฟุตบอลลู่ลานกีฬาอัศจรรย์มีสระว่ายน้ำมีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬามีหอพักนักกีฬา มีโรงยิม หนึ่งพัน ที่นั่งมีลานกีฬาอเนกประสงค์มีสนามเปตอง ซึ่ง เป็น ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ เอ็น ดี ซี National Center Training ของภาคสี่แล้วก็เป็นของระดับชาติในต่อไปในอนาคตซึ่งจะมีนักกีฬา ทีมชาติมาเก็บตัวฝึกซ้อมมีนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศมาฝึกซ้อมที่สนามแห่งนี้นะครับ ประเด็นของของเอ่อเรื่องของ เกิดประเด็นเรื่องของ ของการ ไม่เข้าใจ ของพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอผมขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้นอกจากว่ามีพื้นที่ สถานที่ดังกล่าวแล้วมี facility ดังกล่าวแล้วนะครับ หรือว่าบึง ขนาดใหญ่ประมาณ สี่สิบกว่าไร่ด้วยกัน สถานที่บึงแห่งนี้เป็นสถานที่บึงที่เป็น พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับมีผักตบชวา มีวัชพืชขึ้นเต็มไปหมด ผมได้ ดำเนินการประสานกับทางกรมชล นะครับ ทางสำนักงานชลประทานที่สิบหกนะครับแล้วก็ ส่วนบริหารของเครื่องจักรกลที่เจ็ด นะครับผ่านท่านสุพิษพิทักษ์คำ ซึ่งขณะนี้ท่านก็เป็นรองอธิบดีเรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในความกรุณา ก็ได้ปรึกษากับท่านว่า สถานที่แห่งนี้ทางการกีฬาประเทศไทยจะ หนึ่งวัตถุประสงค์เพื่อชาวบ้านพลุ ซึ่งจะทำการเกษตรสามารถที่จะดึงน้ำไปใช้ได้ เป็นที่กักเก็บน้ำถ้าเกิดในกรณีเกิดน้ำท่วมสามารถเป็นบึงกักเก็บน้ำได้ อย่างที่สามอย่างที่สองก็คือเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนชาวบ้านพลุและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงอำเภอต่างๆในจังหวัดสงขลาถ้าเกิดว่ามาเก็บตัวฝึกซ้อมสนามกีฬาแห่งนี้มาออกกำลังกายสนามกีฬาแห่งนี้ ส่วนที่สี่ส่วนที่สามก็คือ เป็นสถานที่ เล่นกีฬาทางน้ำ แคนูคายักเรือเรือโบราณหรือว่าซับบอร์ดทุกอย่างสามารถจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับเป็นการออกกำลังกายได้ทั้งสิ้น หลังจากการขุดลอกอยู่ประมาณสัก สิบกว่าวัน จากที่เป็นบึงภาพของของมีวัชพืชเต็มไปหมดมีผักตบน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เราก็ได้เห็นภาพสนามที่เกิดความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง จากในส่วนของกรมชลที่มาดำเนินการปรับปรุงให้เรา เป็นบึงผืนน้ำที่สำหรับ พักผ่อนหย่อนใจ เป็นบึงผืนน้ำสำหรับที่กักเก็บน้ำ เป็นบึงผืนน้ำสำหรับการเล่นกีฬา ทางน้ำ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีในส่วนของพี่น้องประชาชน ก็ มา ทำการหาปลาตกปลา นะครับตกปลาลงกัดบ้างวางกัดบ้างดักไฟบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ว่า ลักษณะของการการตกปลาจากเมื่อก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าในส่วนของพื้นในส่วนของพื้นที่สนามกีฬาเนี่ยเรา ไม่ได้อนุญาตการขุดลอกเสร็จ ปลาจำนวนเยอะที่อยู่ใต้วัชพืชอยู่ใต้ผักตบชวา ปลาช่อนปลาชะโด และอีกหลากหลายพันปลา พี่น้องชาวบ้านก็มาตกปลา แล้วก็ได้ได้ปลาช่อนได้ปลาที่ต้องการทุกคนก็มีความสุข เราการกีฬาเองประเทศไทยเองซึ่งอยู่การรับผิดชอบก็ ดีใจกับชาวบ้านที่ได้ ปลาไปบริโภค นะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ ไม่กี่วันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนที่มาตกปลาอยู่ประมาณสิบกว่าคนในสนามแห่งนี้ว่า พี่ครับน้องครับลุงครับน้าครับหลังจากวันที่สิบหกไปแล้วผมขออนุญาตนะครับที่จะ ที่จะสงวนสิทธิ์ในการเข้ามาตกปลา แต่ว่าในพื้นที่การตกปลาซึ่งเป็นบริเวณกีฬาประเทศไทย ก็ขอความร่วมมือให้ท่านไปตกปลาในแถบนู้นได้ไหมครับ ฝั่งด้านนอกได้ไหมครับทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ครับพี่ได้ครับผอ.ได้ครับน้าได้ครับลุง นะครับนั่นคือเสียงที่พี่น้องประชาชนได้ได้ ได้พูดกับผม นะครับ ก็ต่อจากนั้น ก็ผ่านมาอีกสองวัน ก็ได้มีทางโซเชียล สื่อสำนักเทพไทยนิวใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ ลงผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่องของ เอ่อพี่น้องประชาชนต้องการที่จะตกปลา อยู่เป็นวิถีชีวิตของประชาชน นะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของ เอ่อ การปรับปรุงครั้งนี้ จาก สี่สิบ ล้าน เหลือ ยี่สิบห้า ล้าน ทำแค่ สาม วัน ก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมที่ทางกรมชลประทานเขาได้มาดำเนินการปรับปรุงให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชน ทำเพื่อชาวบ้านพรุทำเพื่อคนจังหวัดสงขลา นะครับเราก็ได้งบในเรื่องของการปรับปรุงนี้อยู่ที่กรมชลค่าน้ำมันค่าแรงต่างทางกรมชลดูแลให้เราทั้งสิ้น นะครับค่าแรงต่างๆดูแลเราทั้งสิ้นก็ต้องขอขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งงบประมาณในการการขุดลอกเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักล้าน ประมาณนี้นะครับคือผมก็ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ที่ว่าล้านที่เป็นข่าวนะครับต้องต้องกราบขออภัย ในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณในส่วนของกรมชลประทานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มองภาพเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับได้ติดต่อจากสื่อนะครับ ในส่วนของภาคภาคประชาชน ทั้งในส่วนของท่านสธในเขตพื้นที่ทั้งในส่วนของประธานชมรมรักพลุทั้งในส่วนของผู้นำชุมชนต่างๆ เพื่อมาขอรับคำชี้แจงจากผมเมื่อวาน นะครับแล้วก็จากการได้พูดคุยชี้แจงกันมาวันนี้ก็มีสภ.ทุ่งลุงด้วยนะครับ เข้ามาร่วมรับฟังนะครับพร้อมกับทางสื่อมวลชน ผมก็ได้ชี้แจงอธิบายทุกคนก็ มีความคิดเดียวกันก็คือ ทุกคนพร้อมที่จะรับ ข้อกติกาของสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้บ้านพรุ ในการที่จะให้อยู่กึ่งกลางให้อยู่ที่ช่วยเหลือประชาชนผมเองก็ก็ก็เต็มใจนะครับที่จะ ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านพรุแต่ว่าบางอย่างก็ต้องอยู่ในกฎกติกาที่จะรับกฎกติกาที่เราพูดตกลงกันไว้ข้อที่หนึ่งก็คือ หลังจากสรุปเสร็จหมดทุกอย่าง ก็คือ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราขอความกรุณาจากพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินเรื่องของการตกปลาอยู่นะครับ ละเว้นการ ตกปลาในพื้นที่ของสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้แต่บริเวณรอบนอกซึ่งอยู่รอบนอกแต่ในบึงผืนเดียวกันก็สามารถทำมาหากินได้ นะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เราก็ อนุญาตให้ประชาชนเข้ามาตกปลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์คือสุดท้ายก็คือตกปลาได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่จะห้าวันนั้นปลาก็จะ เอ่อเป็นบรรยากาศของของของความความออกกำลังกายในสนามโดยเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะพาญาติพี่น้องพาลูกหลานมา ออกกำลังกายส่วนพ่อก็ตกปลานั่นก็เป็นบรรยากาศของของการร่วมอยู่ร่วมอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับก็ ประกาศประกาศนี้จะจะออกในวันคิดว่าน่าจะเป็นวันสองวันนี้นะครับที่ประกาศออกมาว่า ทุกวันเสาร์อาทิตย์คุณสามารถตกปลาได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นส่วนจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่สามารถที่จะ ทำการตกปลาหาปลาได้อันนี้คือตกปลาอย่างเดียวนะครับที่เราประชุมมติที่ประชุมออกมาก็คือตกปลาอย่างเดียวยกแหวางอวนยกยอไม่มีทั้งสิ้นนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน ชาวบ้านพรุแล้วก็จังหวัด อำเภอใกล้เคียงนะครับแล้วก็ในส่วนของ ทุกคนที่รับทราบผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของของสื่อมวลชนที่ได้มีการกระแสว่า มีการที่จะ ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ตกปลาแต่ความจริงไม่มีนะครับผมยืนยันว่าผมไม่เคยพูดในเคสนี้ต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของคณะทีมงานสื่อมวลชนที่มาให้ผมได้ให้ข่าวให้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความกระจ่างนะครับเพราะการกีฬาเราอยู่คู่กับพี่น้องประชาชนท่านรัฐมนตรี
ท่านผอมีอะไรที่จะกล่าวถึงบุคคลที่ ขอบคุณในในในครั้งนี้ครับผม
ก็ ที่สำคัญท่านหนึ่งนะครับก็คือท่าน นายกเทศมนตรีเมืองบ้านพรุ ท่านวินัยรัตนพันธ์นะครับ ก็ผมมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาว ก็จะนำเรียนให้เจ้าของพื้นที่ โดยตรงก็คือท่านนายก ได้ทราบ ในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นที่สนามกีฬาเมืองหลักก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่ว่าให้ความกรุณาในเรื่องของ คำ เสนอแนะให้กับทางผมนะครับแล้วก็ผมก็ได้ดำเนินการชี้แจงพี่น้องประชาชนไปเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับท่านนายกวินัยเนี่ย พร้อมคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองบ้านพรุทุกๆคนนะครับ ท่านวางแผนไว้ที่จะ ทำ บึงน้ำแห่งนี้ซึ่งมีเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติในอนาคตเร็วๆนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อต่อพี่น้องประชาชนผมไม่กล้าพูดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คงจะอยากจะให้โอกาสหน้าท่านนายกได้ได้นำเรียนกับพี่น้องประชาชนเองนะครับว่าสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นณเทศบาลเมืองหลักณเทศบาลเมืองบ้านพรุ จะเกิดขึ้นอะไรบ้างซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องยอมรับว่าพอพูดแล้วขนลุกนะครับเป็นเป็น ความแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ รักทุกอย่างรักการท่องเที่ยวท่านผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยก็ท่านดอกเตอรก้องศักดิ์ก็รักเช่นกันแล้วก็เราสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจทุกเรื่องในการพัฒนากีฬาหลังจากนี้กีฬาสนามกีฬาเมืองหลักบ้านภาคใต้บ้านพรุเนี่ยเราจะมีกิจกรรมกีฬาอีกเยอะที่จะเข้ามาสนามแห่งนี้เพื่อส่วนหนึ่งประชาชนเข้ามาสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้บ้านพรุมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไอ้แถวชาวบ้านพรุได้ขายของได้จับจ่าย ทุกอย่าง ก็นำเรียนสื่ออีกครั้งหนึ่งครับในนามของการกีฬาภาคสี่ผมนายพันภพอุ่นเสียมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ